กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตแล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับวันนี้เราจะมาดูขั้นตอนการ update Android Application ด้วยตนเองกันนะครับ วัตถุประสงค์ของการ update นะครับก็เพื่อให้ได้ความสามารถใหม่ๆของ application นะครับแล้วก็เพื่อปิดช่องโหว่ที่ไม่ปลอดภัยนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าปัจจุบันเราก็จะเห็นว่ามีการแฮ็กกันอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราได้ทำการ update application อย่างสม่ำเสมอก็จะช่วย ลดปัญหาในเรื่องนี้ลงไปได้พอสมควรเลยนะครับ การ update นะครับก็จะมีอยู่ สอง ลักษณะก็คือ auto update อันนี้เป็นการ update แบบอัตโนมัตินะครับซึ่งเมื่อถึงเวลาเนี่ยนะครับสมาร์ทโฟนของเราก็จะมีการแจ้งเตือนมานะครับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ manual update อันนี้ก็คือ update ด้วยตัวเราเองนะครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูวิธีการกันต่อได้เลย เมื่อเปิดหน้าจอสมาร์ทโฟนขึ้นมามองหาคำว่า Play Store นะครับแล้วก็กดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับก็มองหา รูปโปรไฟล์ของเรา กดนิ้วไปที่รูปโปรไฟล์ของเราได้เลย ซึ่งก็จะได้เมนูในลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ กดไปที่การจัดการแอปและอุปกรณ์นะครับ พอกดไปแล้วนะครับ ในหน้าต่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดที่ update ทั้งหมดได้เลย แต่ว่าถ้าหากว่าเราต้องการดูรายละเอียดว่ามีแอปใดที่ update ได้บ้างเนี่ยเราก็ กดนิ้วเข้าไปดูตรงนี้ได้ เมื่อกดเข้าไปแล้วเราก็จะพบกับ application ต่างๆ ที่กำลังจะ update นะครับ สามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เพื่อ update ทั้งหมด หรือจะกดเป็นรายแอปก่อนก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของตัวเราเองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของการ update Android Application นะครับ ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และถ้ามีคำถามใดๆนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ